ชื่ออรวรรณถึงมีนะคะ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี มีปัญหาทางสุขภาพหลายอย่างค่ะ โรคแรกที่เป็นก็คือโรคปลายประสาทหน้าคู่ที่ห้าอักเสบค่ะ ทำให้ปวดบริเวณใบหน้าซีกซ้ายเนี่ยค่ะ เวลาเป็นจะปวดมาก เส้นเลือดบนหัวก็จะนูนขึ้นมา ทำให้เวลาหวีผมเนี่ยเจ็บมาก และต่อมาก็มาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบ เอ็ม จี ทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนในอ่อนแรง เริ่มจากกล้ามเนื้อตาเนี่ยจะอ่อนแรงทั้งปิดลงทีละข้างแล้วปิดลงทั้งสองข้างเหมือนคนตาบอดเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะมาเป็นกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยอ่อนแรง เวลา เป็นเนี่ย ไม่หายใจหายใจเองไม่ค่อยได้เนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจถึงสามครั้ง เข้า ไอ ซี ยู ถึงสามครั้งนะคะ แล้วก็ ผ่าต้องผ่าตัดต่อมไทมัสนะรักษามาจนอาการดีขึ้น แต่แขนขาก็ยังอ่อนแรงยังต้องใช้รถเข็นช่วยต้องใช้ไม้เท้าช่วย ต่อมาก็มาเป็น มะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ มันคีโมมันทำลายเซลล์ทำให้ปากชา มือชา เท้าชา แขนขากลับมาอ่อนแรงอีกนะ อาจารย์ศิวพรก็แนะนำให้ไปรับ Balance Oil มาทาน มาทานไปอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะ พอทานไปได้สี่เดือน อาการหายทุกอย่างที่เป็นหายเลยค่ะ กลับมาเดินได้เองโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า ทุกอย่างที่เป็นหายเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ถ้า ไม่มีเงินก็หมดตัวเลยค่ะ โรคที่เป็นทุกอย่างเนี่ยถ้าถ้าเบิกไม่ได้หมดตัวเลยค่ะ อย่าหาเงินไว้ให้หมอเลยนะคะ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ดูแลสุขภาพตัวเอง กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทัน บาลานซ์ออยล์ดีที่สุดค่ะ